เหมือนนักท่องเที่ยวมาคนละกลุ่ม
ว่ากิจกรรมเดี่ยวเนาะใครเก่งใครเป็นคนพลาดก็คว้ารางวัลไปดังเลยครับ18โอ้ สองครั้งครับ สามครั้งครับ สี่ครั้งครับ ห้าครั้งครับ
หรือยังเหอะ
19 คนนะ19 คนนะ
โอ้ทีมนี้รู้สึก
32 เซน
ทีมที่4 32 เซนครับอาจารย์บ้านความสูง32 คะแนน โอ้โหตอนนี้คะแนนโหวตมา 1 2 3 4 5 1 2 2 ก้อนนะครับ
นะครับก็เป็นเซ็นเซอร์ประมาณตี 2นะครับ คือแปลกนะครับเราหลงทางครับ
แล้วตอนบ่าย เนื่องจากว่าพวกเราอาจจะไม่ได้อยู่ในสายสุขภาพ ก็อาจจะ ให้แก้ นะคะ
ต่อพื้นอารมณ์ของเขา พื้นอารมณ์ของเด็กส่วนใหญ่เลย เมื่อเกิดปัญหาคิดว่าในเรื่องเรื่องนั้นเป็นเรื่องของความท้าทาย
ทางด้านจิตเวชนะคะที่มา ได้น่าจะประมาณ1 เดือนนะคะอาจารย์ ทางด้านจิตใจนะคะที่จะเกิ กิดขึ้นกับบุคลากรของเราแล้วก็นิสิตของเราค่ะ
ถ้าหมอจะแก้ไข แก้บาปให้ภรรยาเนี่ย สมัยนี้มันก็ไม่ต้องม้าแล้วใช่ไหมเป็นม้าสีดำด้วยนะ
ควรในเรื่องของอนาคตมากเกินไปจนสุดท้ายไม่สามารถ success ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เลย อันนี้ก็จะเป็นความกลัวของนิสิตเป็นบ่อยๆสักสองเรื่องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ก็
เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องอะไร
เรื่องที่หนึ่งก็คือตอนนี้คือหนูอยากจะลงทะเบียน แต่ตอนนี้หนูกยศไม่ออกค่ะ หนูก็อยากจะเรียนจบพร้อมเพื่อน
เราเคยคุยกันเรื่อง Five Hub Model หนูจำได้ไหมเนาะตอนนี้สิ่งเราก็คืออาจจะต้องแยกกันอยู่ใช่ไหมคะ
เป็น safe zone นะครับให้กับนิสิตด้วยนะครับรวมถึงนะครับการที่เราจะสร้างนะครับพื้นที่ที่ ทำงานอย่างมีความสุขเช่นกันตรงจุดนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอให้นะครับท่านอาจารย์สองท่านนะครับเดินทางกลับปลอดภัยสวัสดีครับ
มือเลยนะครับมือเลย